สวัสดีครับได้เวลาของรายการครูที่ปรึกษากับแจ็คไรเดอร์อีกครั้งครับและนี่คือห้องที่ปรึกษาในยุค New Normal ของผมนั่นเองครับนี่คือช่วงเวลาครับที่พวกเราจะมาช่วยกันคลี่คลายปัญหาที่หนักอกหนักใจไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะฮะหรือใครๆก็แล้วแต่ครับที่เกี่ยวกับการศึกษาของเด็กในยุค New Normal แบบนี้วันนี้ผมก็เลยมีคุณแม่ขอปรึกษาครับมาร่วมในรายการของเราด้วยนะครับต้องขอต้อนรับคุณแม่ขอปรึกษานะฮะคุณแม่มีลูกเป็นเด็ก extrovert คือชอบแสดงออกชอบออกนอกบ้านครับนะฮะวันนี้นั่งอยู่กับเรานะฮะต้อนรับนะแม่พรครับคุณมยุรีว่องประพินกุลสวัสดีครับแม่พ
สวัสดีค่ะ
ร และก็ต้อนรับนะฮะครูที่ปรึกษาของเราในวันนี้นะฮะเป็นกระบวนกรและนักเยียวยาความสัมพันธ์ครับต้อนรับครูณาอังคณามารังสรรค์สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
คุณแม่ครับมีเวลา20นาทีครับในการปรึกษาปัญหา
ค่ะ ค่ะ
นะมีลูก2คนเนาะ
ค่ะ
คนหนึ่งป .1 คนหนึ่งป .4 แม่กำลังซนกำลังน่ารักเลยทีเดียวเชียว
ค่ะ ค่ะ มาก
<laughs> นะแต่จะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นปรึกษาคุณนาได้นะครับถ้าพร้อมแล้ว20นาทีเป็นของคุณแม่เชิญเริ่มปรึกษาครับ
ขอบคุณค่ะ คุณครูคะคือลูกอะค่ะเป็นเด็กที่ชอบกิจกรรมชอบไปโรงเรียนชอบพบคุณครูพบเพื่อนแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ทีนี้พอต้องมานั่งเรียนออนไลน์ที่บ้านเนี่ยมันก็จะมีอารมณ์ที่บางทีเกิดความเบื่อ
อืม
พอหลังเลิกเรียนอะค่ะทีนี้เขาก็จะ
อืม
ดู YouTube มั่ง
อ่า
เล่นเกมมั่งซึ่งเกมบางเกมเนี่ยมันมีเพื่อนที่มาคุยกันได้แบบนั้นนะคะเหมือนเขา
อ่า ครับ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 
ไม่ ไปหาเพื่อนที่โรงเรียนไม่ได้แต่มาหาเพื่อนที่เกมได้แบบนั้น
อ่า ก็ไปหาเพื่อนในเกม
ใช่อย่างนี้เราจะทำให้เขาเนี่ยเบี่ยงเบนออกมาจากตรงนั้นอะได้ยังไงบ้าง
อืม คุณแม่อยากดึงลูกออกมาจากเกมครับอ่า
ใช่ เราก็มีกำหนดเวลาเล่นนะคะ
เออเออเออ
แต่ทีนี้เหมือนแบบว่าเออฉันยังสนุกอยู่แบบนั้นนะคะ
อืมอืมเขาก็เลยเลยเวลาไม่รู้เวลาที่เราคุยกันไว้
ล็อกมือถือค่ะ
โอ้โหมีล็อกมือถือด้วยเออ
เขาก็จะรู้แล้วว่าอ๋อตอนนี้ไม่หมดเวลาเล่นละ
อืม
อะแต่ทีนี้บางครั้งเนี่ยเราหากิจกรรมมาให้เขาทำเพื่อที่จะเบี่ยงเบนนะคะแล้ว
อืม อืมอืม
มันซ้ำๆบางทีเขาก็จะเกิดความไม่อยากทำละ
อืมอืม อ่าเออเออ
อะไรแบบเนี้ย เราจะหายังไงให้เขาดึงจากตรงนั้นออกมาได้บ้างหรือว่าแม่สามารถแก้ปัญหายังไงได้บ้าง
นะฮะ แก้อย่างไรดีครับครูนาครับขอคำปรึกษาให้แม่พรหน่อยครับ
ค่ะ
อย่างที่แจ็คแนะนำว่าลูกเป็น extrovert เนอะ
นะฮะ
แล้วก็พอฟังพฤติกรรมเหล่านี้ เวลาที่เราเห็นเด็กเนี่ยเขาจะมีบุคลิกภาพที่แบ่งเป็นธาตุในตัวเองเนาะ
ครับ
ค่ะ
อย่างลูกเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นธาตุไฟผสมกับธาตุลม
อื
ธาตุไฟเนี่ยก็คือเป็นคนที่ชอบ
ค่ะ
action จะต้องลงมือทำจะต้องใช้ร่างกายของตัวเองในการทำนู่นทำนี่
ค่ะ
อือฮึ
นะชอบแบบว่าเป็นฮีโร่ชอบประสบความสำเร็จแบบได้ทำอะไรแล้วรู้สึกตัวเองเจ๋งอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ส่วนธาตุลมเนี่ยก็จะเป็นคนที่ชอบจินตนาการชอบที่จะอยู่กับกิจกรรมอะไรที่แบบได้ปฏิสัมพันธ์กับผู้คน
ใช่ใช่
ธาตุลมเนี่ยชอบเป็นสปอตไลท์ชอบให้คนแบบมองเห็นอย่างเงี้ย
อืม อืม
เอาเขาไปอยู่ในมุมที่แบบอับๆเพื่อที่ว่า
อืม
เขาจะได้นิ่งๆซึ่งผิด ปกติแล้วเด็กที่เป็นธาตุลมเนี่ยเขาจะคิดอะไรได้ออกแล้วก็ทำอะไรได้ดีเมื่อเขาได้เห็นบรรยากาศ
อืม
การที่เขาจะไม่ใช่คนที่จะมาโฟกัสอยู่กับตัวหนังสือหรือหน้าจอได้ง่ายนะคะดังนั้นน่ะเราก็ชวนหาที่ทางเลยว่าที่นั่งแล้วได้มองออกไปข้างนอกบ้าง
อืม
อ่า
ได้เห็นโลกกว้างๆบ้าง
อืม
เด็กแบบนี้เวลาที่ได้เห็นแบบนี้จะเรียนได้ดีขึ้นนะคะ
อืม
ค่ะ
ลองเปลี่ยนมุมนั่งบ้าง
อืม
ใช
ไม่ใช่
่
นั่งเรียนออนไลน์ก็นั่งแต่ที่เดิมๆที่เดิมๆทุกๆวัน
เขาไม่ไหวเด็กธาตุลมเนี่ยไม่ไหวเด็กธาตุลมนี่คือเป็นประเภทถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเขาชอบเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ย้ายเฟอร์นิเจอร์เปลี่ยน
อืม เออ อ่า
ค่ะ
location โอ้เปลี่ยนหมด
อ่า
เพราะนั้นเราก็ช่วยเขาเพื่อให้เขาแบบได้อยู่กับจินตนาการได้มากขึ้นในขณะที่เรียน
อืม
เขาก็มีบางทีเขานั่งเรียนกับโน้ตบุ๊กใช่ไหมคะเขาก็เบื่อเขาก็บอกว่าวันนี้ขอเรียนกับมือถือบ้าง
ครับ อ่า
อ่ะฉันก็ย้ายมุมไปนั่งที่อื่น
อ่า
ทีนี้พอเรียนเสร็จปุ๊บฉันก็เปลี่ยนไปเป็น YouTube หรือว่าเล่นเกมปะนะค่ะ
เออ เออ เออนะฮะ
คือปัญหาที่เขาดู YouTube หรือเล่นเกมเนี่ย มันเป็นปัญหาคลาสสิกมากเลยเนาะแจ็คเนาะแจ็คต้องได้ยินทุกเทปแน่นอน
ครับ ครับ ใช่ครับ
ใช่คือมันเป็นยุคของเขาอะค่ะทีนี้ ข้อดีของเราก็คือว่าเราตามหาให้เจอว่าในจินตนาการของเขาในการที่เขากำลังพยายามที่จะทำกับมือถือหรือ YouTube เนี่ยอะไรคือสิ่งที่เขาสนใจที่สุด
ครับ
แล้วเราจะต้องเอาอันนั้นมาเชื่อมกับสิ่งที่มีอยู่ในชีวิตประจำวัน
อืม
ครับ
เพื่อที่จะทำให้เขา ให้เราจะช่วยเขาในการหาตัวตนที่แท้จริงของเขา
ฮะ
ศักยภาพที่แท้จริงของเขา
อ๋อ
มันจะผ่านพวกเครื่องมือเหล่านี้แหละค่ะ
อ๋อ
อืม
แอบนึกไปเลยฮะหลานผมเนี่ยอยู่วัยใกล้ๆเคียงกับลูกคุณแม่เลยฮะตอนนี้พ่อแม่เนี่ยก็ใช้วิธีการว่าเออลองหาอะไรที่เขาอยากทำอย่างอื่นบ้างเขาเป็นคนติดหน้าจอเหมือนกันติดเกมชอบเล่นเกมกับเพื่อนคุยกับเพื่อนในเกมของเขาแต่วันนี้สิ่งที่ค้นพบก็คือ
ค่ะ
เออเขาชอบเล่นดนตรีฮะ เอาคีย์บอร์ดมาให้เขาเขาก็เขาดู
อืม
YouTube เหมือนเดิมนะฮะแต่ดูวิธีการเล่นแล้วเขาอยากจะเล่นแล้วเขาก็ลองเล่นพอลองเล่นเสร็จปั๊บเนี่ยทุกวันนี้เราจะเห็นว่าอ่ะ
ค่ะ
เออเล่นเป็นเพลงว่ะร้องได้ด้วย
อืม
นะฮะคือเรียกว่าเหมือนที่คุณอาบอกนะผมพอคุณอาบอกว่าแค่เราต้องตามหา
อืมค่ะ
ว่า
อ่า
อะไรที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้เขาหรือเขาอยากจะไปอยู่ตรงนั้นอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ใช่มือถือถูกต้องไหมฮะคุณอา
ใช่
อ่า
อย่างเช้าๆเนี่ยแบบหากิจกรรมคุณแม่อาจจะเหนื่อยช่วงแรกๆ
อืม
อืม
เนาะแต่ถ้าเราหาเจอนะคะคุณแม่จะรู้เลยว่าโอ้ยเราได้ของขวัญที่ชิ้นใหญ่มากเลยที่เราจะทำให้ลูกเติบโต
ครับ อืม
บางทีพาเขาออกไปแล้วชวนเขาดูนกออกไปเล่นโรลเลอร์เบลดหรือทำอะไรในตอนเช้าซึ่งมันเป็นการปลดปล่อยพลังงานของเขาแล้วก็อาจจะเจอทักษะพิเศษของเขาได้นะคะ
อื
อื
มเป็นไงฮะแม่พรพอนึกออกไหมฮะ
ม พอนึกออกเพราะว่า
เออ
เท่าที่เห็นณปัจจุบันนะคะอ่ะเราบอกว่าหนูดูการ์ตูนเยอะไปไหมลูกหนูเล่น
ครับ เออเออ
หนูดูอะไรที่มันเป็นสาระบ้างไหมก็ช่วงนี้ก็จะเห็นเขาดู
เออ
ตัวต่อเลโก้อ่ะเขาก็จะดูเสร็จปุ๊บเขาก็จะไปลากกล่องเลโก้ของเขามาค่ะ
อ่า อืม
แล้วก็มาต่อบ้างแบบนั้นนะคะพอได้ไหมคะคุณครู
อ่า อ่า
ได้ได้ค่ะ
อืม
เพราะว่าเด็กที่ใช้จินตนาการเก่งๆการต่อเลโก้ก็ทำให้เขาแบบได้เหมือนเอาจินตนาการที่อยู่ในหัวเขาออกมา
อืม
เพราะว่าบางทีมันล้นนะคะมันต้องเอาออกมาบ้างมันต้องปล่อยของ
ครับ
<laughs> เหมือนพลังงานกายเยอะก็ต้องเอาออกไปวิ่งออกไปตีแบดเพื่อ
<laughs>
อ่า
ให้เอาพลังงานของเขามันออกมาแล้วเวลาเขาอยู่กับจอมันก็จะนิ่งขึ้นนะคะ
นี่นะฮะอ่ะประเด็นนี้ประเด็นแรกครับที่เตรียมมาเคลียร์ไหมฮะ
ค่ะ โอเคเคลียร์ค่ะเคลียร์ได้
เคลียร์นะฮะน่าจะได้วิธีการกลับไปนะฮะเพื่อที่จะลองทำดูนะฮะกับลูกของเราทีนี้มีประเด็นถัดไปอีก
เดี๋ยว มีค่ะมี
คุณแม่ครับตอนนี้คุณแม่พอได้ใช้เวลาไปนะฮะประมาณ8นาทีแล้วนะครับยังเหลืออีกนะฮะเพราะฉะนั้นคุณแม่ครับพร้อมไหมฮะ
ค่ะ พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญปรึกษาครับ
โอเคประเด็นต่อไปก็คือว่าอย่างตอนเนี้ยเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะคุณครูอะค่ะบางวิชาเขาก็จะมีให้ตอบคำถาม
อืม
ให้เล่นเกมมั่งอะไรแบบเนี้ยทีนี้เธอความกระตือรือร้นของเด็กอะค่ะฉันอยากเล่นเกมฉันก็ยกมือมั่งฉันก็กดไอตัวยกมือในหน้าจอใช่ไหมคะทีนี้ก็รอไป
อืม อืม ใช่ อ่า
คุณครูไม่เรียกสักทีหนึ่ง
อ่า
ความที่บอกว่า <laughs> ฉันเตรียมจะมาตอบแบบความกระตือรือร้นมันหมดอะค่ะแล้วแบบบางที งอนครูคือหมดชั่วโมงแล้วครูไม่เรียกงอนครู
อืม อืม
วันนี้ครูไม่เรียกเลยไม่อยากเรียนละ
อืมอืมอืม
พอถึงชั่วโมงถัดไป ครูจะเรียกอีกไหมอ่ะ
อืมอืม
อ่ะเขาก็รอคอย
อืม
อ่ะพอเริ่มมีบางครั้งที่เรียก
ครับ อืม
ฉันก็ดีใจวันนี้ครูเรียกด้วยแต่พอชั่วโมงถัดไปครูไม่เรียกกันละ
อ่า อืม
เหี่ยว
อืม
จะทำยังไงที่จะแบบว่า พอครูไม่เรียกแล้วเนี่ย น้องจะมีแรงฮึดมาเพื่อที่จะนั่งเรียนต่อไปคือบางทีงอนครูแล้วเลิกเรียนเลยค่ะเดินไปเลย
อ่า อ่า อืมอืม
อ่าค่ะ
มีค่ะมี
นะฮะแบบนี้ทำยังไงดีครับครูดาครับ
ก็เห็นไหมบอกแล้วว่าเด็กธาตุลมเนี่ยเขาต้องการเป็นสปอตไลท์
อืม
หมายความว่าถ้าฉันรู้คำตอบเนี่ยทุกคนจะต้องมองมาที่ฉันและฉันจะได้ตอบและฉันจะรู้สึกดี
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ซึ่งการที่เขา ได้ฟังครูแล้วก็รู้คำตอบและยกมือที่จะตอบเนี่ยอันเนี้ยคุณแม่ต้องเห็นว่านั่นเป็นข้อดีของลูกฉันแหละ
ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดเขารู้สึกงอนครูหรืออะไรคุณแม่ช่วยเขาเลยมันมีทักษะอันหนึ่งที่ทำให้ลูกรู้สึกได้ว่าเราอะเข้าใจเขา
อืม
และเราก็ยอมรับสิ่งที่เขาอยากทำโดย
อืม
ค่ะ
การที่ทำให้เขารู้สึกได้ทำสิ่งนั้นภายใต้จินตนาการ และบอกเลยนะคะถ้าลูกเป็นธาตุลมเนี่ยจินตนาการเก่งมากถ้าเป็นนานาก็จะแบบว่า อ๋อเหรออ๋อวันนี้นายกตอบเหรอแล้วครูเขาไม่เรียกเหรอไหนไหนลองใหม่ซิครูเขาถามอะไรอ่ะงั้นเดี๋ยวแม่ถามนะแม่ถามปุ๊บไหนเธอยกมือสิไหนนี่ตอบสิเธอตอบอะไรอะไรเงี้ยคือเวลาที่เราเล่นกับเขาแบบเนี้ยเราอาจจะรู้สึกเหนื่อยแต่บอกเลยนะคะได้ผลกำไรสูงมาก
อืม
ในการที่ทำให้เขารู้สึกว่า เออมันทำให้การเรียนสนุกได้เนาะ
อืม
แล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่าแม่อยู่กับฉันแล้วก็แม่เข้าใจฉันแม่ยอมรับสิ่งที่ฉันจะตอบถ้าวันไหนที่เขายกมือและตอบเราก็อาจจะคุยเล่นไปกับเขาว่าวันนี้นายยกมือแล้วนายตอบคำถามอะไรบ้างอะไรเงี้ยคือพอเวลาที่เราเชื่อมตัวเรากับเขาด้วยการกระทำแบบเนี้ย
อืม
ค่ะ
มันทำให้เด็กที่มีบุคลิกภาพแบบเนี้ยเขารู้สึกว่าเขาเป็นที่ยอมรับ
อืม
แม้ว่าในความเป็นจริงเขาอาจจะไม่ได้เรียกตอบแต่เรากลับทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้รับการยอมรับแบบนั้นด้วยจินตนาการ
อืม
อืม
ของเขา
อืม อืม
มันทำได้
นะ
อืม
เหมือนกันค่ะ
แล้วมันมีค่ามากๆนะคุณดา
อืม
ใช่มันเป็นความสัมพันธ์ใช่
ถ้ามันแลกกลับมา ด้วยคำว่าแบบแม่เข้าใจเราแม่เข้าใจ่เราโอ้โหคุณแม่ครับไอ้คำว่าแม่เข้าใจเราเนี่ยจะเชื่อมต่อไปในอนาคตกับอีกหลายเรื่องที่คุณแม่จะต้องทำกับลูกเลยมหาศาล
ใช โอ้โห มากๆเลยค่ะ
นะฮะโอ้
ค่ะ
อืม
โหเป็นไงฮะ
โอเค
ยังมีอีกไหมฮะคำถามในประเด็นนี้ยังคาใจตรงไหนของลูกไหมฮะอ่ะถ้ามีปรึกษาต่อได้เลยครับ
มีมี มี ค่ะ คือตอนเรียนออนไลน์อันเนี้ยค่ะ บางชั่วโมงคุณครูอ่ะจะไม่ได้มานั่งสอน คุณครูก็จะส่งคลิปมา
อ่า
ทีนี้บางคลิปเนี่ยมันไม่ได้ยาวนานมากค่ะ เกิดความเบื่อ
อืม
แล้วฉันต้องมานั่งดูคลิปอีกแล้วไม่มีการตอบโต้กันกับคุณครูแบบเนี้ยฉันเหมือนนั่งดูอะไรก็ไม่รู้อยู่กับโทรศัพท์
นั่นดูคลิป อ่า น้องชอบตอบโต้
น้องชอบตอบโต้ ทีนี้พอมาเรียนแบบเป็นคลิปอะค่ะเขาก็จะเกิดแบบ
ฮะ
อะไรอะ
เออ
ฉันเบื่อแล้วถ้าเราบางทีเรามีธุระใช่ไหมคะเราไม่ได้สามารถนั่งประกบกับเขาได้ตลอดเวลาเนี้ย
เออ ครับ อืมอืม ครับ
ก็ไม่สนใจละดูไม่จบบางทีอย่างเงี้ยทำยังไงให้เขาดูคลิปตรงเนี้ย
อืม อืมอืม
ให้จบได้โดยที่เราไม่ต้องมานั่งเฝ้าเขาตลอดเวลา
อืม
อืม
แต่คนโตเนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่คนเล็กปหนึ่งเราก็
ค่ะ
โอ้โห
เข้าใจว่ามันเนาะ
อ่า
ไม่สามารถนั่งดึงดูดไอ้กับโทรศัพท์ขนาดนั้นอะได้นานๆใช
แต่ก็อยากได้คำปรึกษาเพิ่มเติม ถึงแม้เข้าใจแล้วคุณแม่พูดว่าเข้าใจนะฮะแต่ว่าอยากได้คำปรึกษาเพิ่มเติมครับคุณอาครับ
่
ค่ะก็การที่คุณแม่เลือกที่จะไม่ประกบลูกเนี่ย ครูนาก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่เลือกได้ถูกต้องนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยใช้วิธีประกบลูกแล้วปรากฏว่าลูกเขาควบคุมตัวเองไม่ได้คราวนี้เราต้องเข้าใจว่าเด็ก6ขวบเนี่ยเขาเพิ่งเกิดมาในโลกใบนี้ได้แค่เพียง5-6ปีแล้วความสนใจในโลกใบนี้มันก็เยอะมากเขายังไม่รู้ว่าเขาจะต้องฟังมันแล้วการฟังมันให้ผลตอบรับอะไรกับชีวิตของเขาอะไร
ค่ะ
อืม
เงี้ย ว่าถ้าลูกไม่ชอบการบ้านจงอย่าสร้างความทุกข์กับตัวเองยาวนาน
อืม
ตั้งใจทำไปเลยเพราะว่าการบ้านยังไงต้องทำเรียนไม่ดีลูกก็ทุกข์เอง
<laughs> เออ
ถ้าลูกตั้งใจฟังตั้งใจทำการบ้านเสร็จในเวลาสั้นจบเราไปทำอย่างอื่นที่ลูกอยากทำและมีความสุข
อ่า อืมอืม
อืม
เขาจะให้ความร่วมมือมากขึ้นนะคะ
อืม
มันอาจจะไม่ได้ผลในครั้งแรกนะคุณแม่
ครับ
แต่ว่าพอเราพูดไปแล้วก็หาตัวอย่างที่เราทำให้เขาพยายามให้เขาเห็นผลลัพธ์
อืม
พอได้ผลนะคุณแม่จะสบายสบายเพราะไม่ต้องเฝ้าเลยค่ะ
ค่ะ
อืมนะฮะ
ค่ะ คุณครูคะแล้วถ้ามันเป็นคลิปวิชาที่น่าเบื่อล่ะคะ
โอเคถ้าอันเนี้ยเราพูดในฐานะที่แบบ เป็นแม่ของลูกด้วยเหมือนกันนะ
ฮะ
ซึ่งเราอยู่กับความเป็นธรรมชาติถ้าคลิปบางคลิปมันน่าเบื่อบางทีเราก็หลับหูหลับตาลืมๆมันไปบ้างก็ได้นะ
<laughs> ให้เขา
เพราะว่าอันเนี้ยมันคือความเป็นจริงของชีวิตนะคะบางทีเราจะให้ลูกตั้งใจทุกอย่าง
<laughs> ทุกอย่างอืม
คุณแม่ยังตั้งใจทุกอย่างไม่ได้เลย
อืม
ถูกไหมคะ
อืม
บางทีเรารู้สึกว่าเราควรจะฟังธรรมะแต่พอธรรมะมาเยอะๆๆเราก็ไม่ไหวใช่ไหม <laughs> เราก็ต้องสกิปบ้างก็
<laughs>
บางอย่างบางเรื่องก็ข้ามบ้างก็ได้ค่ะ
ครับผม
เขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยแม่เข้าใจอันนี้สำคัญจริงนะคะ
เออ อืมนะฮะ
มันก็ต้องมีวิชาที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบบ้างเนาะ
ปิดตาข้างหนึ่ง
ใช
ปิดตาข้างหนึ่
บ้าง
่
งโอเคค่ะ
รู้ไหมว่าวันที่บอกกับลูกว่าถ้าไม่ชอบข้ามๆบ้างก็ได้ลูก
อืม
<laughs> เออ
ขนลูกแบบเบาเลยนะ
เออ
แล้วบางทีกลายเป็นว่าฟังก็ได้
เออ
คือเขาแค่ต้องการคนเข้าใจเขาอะ
อืม อืม
เด็กโดยส่วนใหญ่นะ
อืม
อืมนะฮะเอาล่ะคุณแม่
คะ
โอเค
ครับประเด็นนี้เคลียร์นะ
ได้ค่ะ
คุณแม่ครับตอนนี้เหลือประมาณ3 นาทีครับยังมีคำถามอยู่ไหมฮะ
ค่ะ ขออีกหนึ่งคำถาม
ได้ครับไม่มีปัญหาครับคุณแม่พร้อมนะฮะหนึ่งคำถามคุณแม่เชิญขอคำปรึกษาครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณครูคะด้วยความที่คุณแม่ต้องดูลูกด้วย
อืม
เนาะดูคนที่บ้านแล้วเราบางทีเราก็ต้องออกไปทำงานนอกบ้านด้วย
อืม
อ่ะทีนี้พอกลับมาบางทีมันหมดแรงอะค่ะ
หมดแรง
เออหมดแรงคืออยากจะสร้างแรงฮึดยังไง
คืนความสดชื่นให้กับร่างกายและจิตใจของตัวเองยังไงดีฮะคุณดาครับขอคำปรึกษาหน่อยครับ
<laughs> คืนความสดชื่น ใช่ใช่
สิ่งหนึ่งที่คุณแม่ต้องเข้าใจในการสื่อสารกับลูกอย่างแท้จริงก็คือ เราไม่ได้เป็นฮีโร่ไปทุกนาทีทุกวันทุกเวลา การที่เราบอกกับลูกว่าลูกจ๋าวันนี้แม่เหนื่อยมากเลยลูกเอาตัวรอดด้วยตัวเองนะคะเชื่อไหมว่า
ค่ะ
ลูกอยากเห็นเราเป็นแบบนี้นะลูกไม่อยากเห็นเราฮึดทุกอย่าง
อืม
อันนั้นแต่มุกเนี้ยก็จะใช้ได้ไม่บ่อยไม่ใช่ทุกวัน
อืม
อืม
ใช่ไหมคะถ้ามันมีแบบมาแล้วก็เริ่มมีความถี่ในการที่แม่จะเหนื่อยคุณแม่ก็ต้องตั้งเหมือนจิตเราอะอยู่ตรงไหนพลังงานเราก็เป็นอย่างนั้น พอจิตเราอยู่กับความเหนื่อยบางทีเราก็จะเหนื่อยมากขึ้นกว่าปกติแต่ถ้าคุณแม่มองไปถึงว่า
อืม
เฮ้ย ถ้าเราช่วยลูกในวันเนี้ยแล้ววันข้างหน้าลูกเราจะดูแลตัวเองได้ลูกเราจะอะไรเงี้ยเราก็จะ active ขึ้นมาทันที
ครับ
เพราะว่าบางทีแม้แต่ตัวเราตัวนายเองเนี่ยบางวันเหนื่อยแต่พอเรารู้สึกว่าเรามองไปอนาคตว่าเฮ้ยวันหนึ่งลูกเราจะได้สิ่งนี้จากเราได้การเรียนรู้ถึงความรับผิดชอบจากเราเราก็จะมีความสุขแล้วก็ทำได้แต่ถ้าวันไหนไม่ไหวคุยความจริงเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
วันนี้แม่สลบแม่ขอตายหนึ่งวัน อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แต่อย่าใช้บ่อย
แต่มันบ่อยไม่ได้ไง
อย่าใช้มุกนี้บ่อยโอเค
แต่ว่าลูกอยากเห็นความเป็นมนุษย์จริงๆของเราแบบนี้นะเราคือคนธรรมดาให้กับลูกอะค่ะ
<laughs>
อื
เออ
ม
ค่ะ
นะ
แต่บางทีเขาก็มีมุมน่ารักของเขาเนาะบางที
ใช
อ่าอ่า
เราก็มาเราก็บอกว่าวันนี้แม่เหนื่อยมากเลยลูก
่
อืม
ลูกก็ แม่นั่งเลยเดี๋ยววันนี้ทอดไข่ให้กิน
ความเหนื่อยของเรานี่มันพิเศษ
เพราะ ลูกอยากโชว์ความธาตุไฟของเขาถูกต้องไหมฮะ
ใช่เขาอยากโชว์ความเจ๋ง
คือเขาอยากเป็นฮีโร่อะเขาอยากจะปกป้องแม่บ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเปิดโอกาสให้เขาได้ทำบ้างมันก็จะแบบเขาก็จะรู้สึกฟินว่าเออวันนี้เขาเป็น
ค่ะ
ใช
ฮีโร่ของแม่
อื่ ม
อืม
ต้องเปิดโอกาสเหมือนกับเอาความยากของเราอะเปิดโอกาสให้เขาได้เติบโตกว่าเรา
อืม อืม
เขาดูแลเราได้ดีมาก
คือเขาให้ เขาได้รู้สึกได้โชว์ความสามารถของตัวเองออกมา
ครับ
ว่าฉันสามารถดูแลแม่ได้อะไรอย่างนั้น
ใช่
โอ้โ
ด้วยใช่ไหม
ซึ่งสถานการณ์มันไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นในห้องเรียนอย่างเดียวนะฮะคุณแม่ฮะสิ่งที่คุณแม่ถามมันกำลังตอบโจทย์เลยนะฮะว่าลูกสามารถเป็นฮีโร่แล้วเขาก็แสดงออกเขาได้ในทุกเวลาที่อยู่กับคุณแม่ด้วยซ้
ห ใช่ ใช
ค่ะ
ำเออ
่
อื
<laughs> ดีจังเลย
ม
เออ
เอาละครับแม่พรครับเคลียร์ทุกประเด็นไหมครับวันนี้
เคลียร์ค่ะ
อ่าแล้วก็หมดเวลาพอดีเลย
เดี๋ยวจะลองเอา คำแนะนำของคุณครูเนี่ยไปปรับใช้
อ่าดี
อ่า
ค่ะ
มากๆนะฮะวันนี้ถือว่าเป็นมุมสนุกสนานผมเชื่อว่าพลังงานดีๆแบบนี้เนี่ยลูก น่าจะได้จากแม่พรไปด้วยแล้ววันนี้แม่พรเองก็ได้พลังงานดีๆจากลูกด้วยนะครับนะ
ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันวันนี้ขอบคุณแม่พรที่มานั่งคุยกันครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
นะแล้วก็ขอบคุณมากครับครูนาครับนะฮะวันนี้ให้คำปรึกษาน่ารักตามสไตล์ครูนาเหมือนเดิมนะครับขอบคุณมากคร
ค่ะยินัดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ
รู้สึกประทับใจคุณครูค่ะในคำแนะนำหลายๆด้านอย่างคลิปบางคลิปที่เมื่อกี้คุณครูบอกค่ะว่าบางคลิปที่มันน่าเบื่อเนี่ยให้เราหลับหูหลับตาไปบ้างแล้วก็เรื่องสร้างแรงฮึดก็คือให้มองไปในอนาคตว่าถ้าเราเหนื่อยวันเนี้ยแล้วอนาคตของลูกเราจะเป็นยังไงแบบนั้นนะคะ
ช่วยเขาในการที่จะดีลกับตัวเองดีลกับสิ่งที่จะต้องเข้ามาในชีวิตของเขาเนี่ยถ้าเราเข้าใจความเป็นท่านเขาเราก็จะช่วยเหลือเขาได้ดีมากแล้วมันกลายเป็นความสนุกของชีวิตนะคะบางทีสถานการณ์ที่เราจะต้องให้ลูกเรียนออนไลน์เนี่ยเราก็ต้องหาทางพลิกแพลงเพื่อสร้างความสนุกตามบุคลิกภาพของลูกค่ะ